ต่อไปนะคะ หัวข้อที่ 5 ค่ะ สัดส่วน สัดส่วนคือการแสดงการเท่ากันของอัตราส่วน 2 อัตราส่วน เช่น 2 ต่อ 3 เท่ากับ 6 ต่อ 9 เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ดังนั้นจึงสามารถเขียนสัดส่วนได้ดังนี้ก็คือ 2 ต่อ 3 เท่ากับ 6 ต่อ 9 หรือ 2 ส่วน 3 เท่ากับ 6 ส่วน 9 นั่นเองค่ะ ในกรณีที่สัดส่วนมีตัวแปรหรือค่าที่เราไม่ทราบนะคะ เราสามารถหาค่าของตัวแปรนั้นได้โดยใช้ 2 วิธีค่ะ ก็คือทำให้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันกับ 2 ก็คือแก้สมการนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 ค่ะ จงหาค่า a จากสัดส่วน 3 ส่วน 5 เท่ากับ a ส่วน 30 ข้อนี้ครูจะใช้วิธีการทำให้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ มาเริ่มทำค่ะ วิธีทำข้อนี้นะคะเขาให้อัตราส่วนมานะคะ 2 อันใช่ไหมเราจะทำให้มันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นค่ะครูจะทำให้3ส่วน5เนี้ยค่ะเท่ากับอะไรไม่รู้ส่วนด้วย 30 เพราะฉะนั้นค่ะครูก็จะเอา3ส่วน5เนี่ยค่ะคูณด้วย 6 นะคะ เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 18 ส่วน 30 นะคะ ซึ่งก็จะได้ว่า3ส่วน5เท่ากับ a ส่วน 30 เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่า3ส่วน5เท่ากับ 18ส่วน 30 ครูก็เลยแทนเป็น 18ส่วน 30 ค่ะ ก็ย่อมเท่ากับ a ส่วน 30 ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูก็จะทราบแล้วว่า a มีค่าเท่ากับ 18 ก็ตอบได้แล้วค่ะว่า ดังนั้น a เท่ากับ 18 นั่นเอง อันนี้เป็นวิธีการทำให้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะต่อไปตัวอย่างที่ 2 ค่ะ หลังจากนี้ครูจะใช้วิธีแก้สมการ ซึ่งแก้สมการจะเป็นวิธีที่นักเรียนน่าจะถนัดมากกว่านะคะมาเริ่มทำค่ะ วิธีทำโจทย์ให้มานะคะ อัตราส่วนก็คือ b ส่วน 14 ให้มาว่าเท่ากับ 18 ส่วน 42 ก็ใช้วิธีการแก้สมการปกติค่ะ หาค่า b เพราะฉะนั้น b ค่ะจะเท่ากับ 18 ส่วน 42 คูณด้วย 14 ค่ะ ซึ่งเราก็ตัดได้ก็ตัดนะคะ14 1 14 14 3 นะคะ 42 แล้วก็ 3 กับ 18 ตัดกันได้ คำตอบนะคะ b จะเท่ากับ 6 ก็ตอบได้เลยค่ะว่า ดังนั้น b เท่ากับ 6 ค่ะต่อไปตัวอย่างที่ 3 นะคะ จงหาค่า x จาก2เศษ1ส่วน2ต่อ x เท่ากับ 1.4 ต่อ 5.6 นะคะ วิธีทำข้อนี้เราจะแก้สมการกันนะคะ ก็เริ่มจากสิ่งที่ให้มามีทั้งจำนวนคละทศนิยม เราก็จะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน แล้วก็จากอัตราส่วนเนี่ยค่ะ ครูก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น 5 ส่วน 2 ส่วนด้วย x เท่ากับเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มครูคูณ 10 เข้าไปทั้งสองข้างเลยนะคะ 14 ส่วน 56 จากนั้นครูจะย้าย x นะคะ ที่เป็นตัวส่วนตัวนี้ค่ะ ขึ้นไปฝั่งนู้น เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันเป็นตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น 5 ส่วน 2 เท่ากับ 14 ส่วน 56 คูณกับ x จากนั้น 14 กับ 56 ตัดกันได้นะคะ ก็จะตัดกันได้ทั้งหมด 4 ครั้ง ครูก็จะย้าย 4 ที่เป็นตัวส่วนค่ะ ขึ้นไปคูณฝั่งตรงข้าม ก็จะได้เป็น 5 ส่วน 2 คูณกับ 4 เท่ากับ x ซึ่งก็จะตัดกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ได้เป็น 10 เท่ากับ x ค่ะ ก็สรุปด้วยว่า ดังนั้นค่ะ x เท่ากับ 10 ต่อไปตัวอย่างที่ 4 นะคะ ให้หาค่า a จาก 0.1 ส่วน 1.2 เท่ากับ 2.4 ส่วน a ค่ะ วิธีทำเราก็ลอกโจทย์มาก่อนนะ 0.1 ส่วน 1.2 เท่ากับ 2.4 ส่วน a ข้อนี้เราจะทำให้เป็นจำนวนเต็มโดยการคูณ 10 เข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 12 เท่ากับ 24 ส่วน 10a ย้าย a ค่ะที่เป็นตัวส่วนนะคะ ขึ้นไปคูณฝั่งนู้นเนาะ ครูก็จะได้เป็น 1 ส่วน 12 คูณกับ a เท่ากับ 24 ส่วน 10 ครูก็จะย้าย 12 นะคะ ที่เป็นตัวส่วนฝั่งนี้ขึ้นไปคูณนะคะ ก็จะได้เป็น a เท่ากับ 24 ส่วน 10 คูณกับ 12 ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้แม่ 2 ตัดได้นะคะ2 2 5 10 ได้ 12 นะคะแล้วก็คูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น 144 ส่วน 5 ซึ่งเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ถ้าเราทำเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น 28 เศษ 4 ส่วน 5 นั่นเองค่ะ ก็สรุปได้เลยค่ะว่า ดังนั้น a เท่ากับ 28 เศษ 4 ส่วน 5 ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ จงหาค่า x ในสัดส่วน 8x ลบ5ส่วน 4 เท่ากับ 3x ลบ2ส่วน 3 นะคะ วิธีทำ โจทย์ให้มาว่า 8x ลบ5ส่วน 4 เท่ากับ 3x ลบ2ส่วน 3 เราก็จะใช้วิธีการคูณไขว้ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้เป็น 3 คูณ 8x ลบ 5 เท่ากับ 4 คูณ 3x ลบ 2 คูณเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น 24x ลบ 15 เท่ากับ 12x ลบ 8 จากนั้นครูจะย้ายข้างหนึ่งให้เป็นตัวแปรข้างหนึ่งเป็นตัวเลขนะคะ ก็จะได้เป็น 24x ลบ 12x เท่ากับลบ8บวก 15ดำเนินการต่อค่ะ ก็จะได้เป็น 12x เท่ากับ 7 เพราะฉะนั้น x เดียวนะคะ ก็จะเท่ากับ 7 ส่วน 12 นั่นเองค่ะ ตอบได้เลยนะคะว่าดังนั้น x เท่ากับ 7 ส่วน 12 ต่อไปตัวอย่างที่ 6 ค่ะ จงหาค่า x ในสัดส่วน 2x ลบ1ส่วน x บวก9เท่ากับ5ส่วน4นะคะ ข้อนี้นะคะก็จะทำเหมือนกับตัวอย่างที่ 5 เลยก็คือเราจะคูณไขว้ขึ้นไปนะคะจากโจทย์ 2x ลบ1ส่วนด้วย x บวก9เท่ากับ5ส่วน4นะคะ ครูก็จะคูณไขว้ขึ้นไปนะคะ เอาตัวส่วนขึ้นไปคูณก็จะได้เป็น 4 คูณกับ 2x ลบ1เท่ากับ 5 คูณกับ x บวก 9 คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น 8x ลบ4เท่ากับ 5x บวก 45 ย้ายข้างค่ะ ได้เป็น 8x ลบ 5x เท่ากับ 45 บวก 4 จะได้ออกมาเป็น 3x เท่ากับ 49 เพราะฉะนั้น x เดียวนะคะ ก็ได้เป็น 49 ส่วน 3 นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็ขออนุญาตเขียนบรรทัดเดียวกันเลยนะ เท่ากับ 16 เศษ 1 ส่วน 3 ก็เอามาตอบค่ะว่าดังนั้น x เท่ากับ 16 เศษ 1 ส่วน 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเขียนสัดส่วนค่ะ ถ้าจำนวนแรกของตัวด้านซ้ายบ่งบอกถึงปริมาณสิ่งใดนะคะ ตัวแรกของตัวด้านขวาก็จะบอกถึงปริมาณสิ่งเดียวกันด้วย อันนี้ก็คือสัดส่วนเนาะ ก็คือเอาอัตราส่วน 2 อันมาเท่ากัน ด้านบนถ้าพูดถึงเรื่องอะไรก็จะเป็นเรื่องเดียวกัน ส่วนด้านล่างเหมือนกันนะคะ พูดถึงเรื่องอะไรก็จะเป็นเรื่องเดียวกัน เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะก่อนอื่นเรามาดูประเภทของสัดส่วนกันก่อนนะคะ สัดส่วนจะมีทั้งหมด 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือสัดส่วนตรง ก็คือสัดส่วนที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงค่าปริมาณ 2 ปริมาณในทิศทางเดียวกัน เช่น ราคาหนังสือ 4 เล่ม ราคา 358 บาท แล้วหนังสือ 11 เล่มราคากี่บาท อันนี้เป็นลักษณะของสัดส่วนตรงก็คือ ถ้าจำนวนหนังสือเพิ่มขึ้น ราคาหนังสือก็ย่อมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งจากข้อมูลตัวนี้นะคะเราสามารถเอาไปเขียนสัดส่วนได้ดังนี้ก็คือ ราคาหนังสือ 11 เล่ม ส่วนด้วยจำนวนหนังสือ 11 เล่ม เท่ากับราคาหนังสือ 4 เล่ม ส่วนด้วยจำนวนหนังสือ 4 เล่ม นี่คือตัวอย่างของการเขียนสัดส่วนค่ะ เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วว่า ข้างบนพูดถึงเรื่องอะไรก็จะต้องเป็นเรื่องเดียวกัน ข้างบนนะคะ พูดถึงราคาหนังสือเห็นไหมคะ ก็จะเป็นราคาหนังสือเหมือนกัน ส่วนด้านล่างค่ะ พูดถึงจำนวนหนังสือค่ะ ก็ข้อมูลด้านล่างก็จะเป็นเรื่องเดียวกันก็คือจำนวน เห็นไหมคะ มาดูด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้ายพูดถึงหนังสือ 11 เล่ม ก็จะเป็น 11 เล่มเหมือนกัน นี่ 11 เล่ม ส่วนด้านขวานะคะ ด้านขวาพูดถึงหนังสือ 4 เล่ม ก็จะต้องเป็นข้อมูลเหมือนกันค่ะ ก็คือของ 4 เล่ม อันนี้คือลักษณะการเขียนสัดส่วนนะคะ บนเหมือนกันล่างเหมือนกันซ้ายขวาก็จะต้องเหมือนกันแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาว่าสรุปแล้วราคาหนังสือ 11 เล่มเนี่ยค่ะคือกี่บาท ครูมีสัดส่วนให้แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะง่ายแล้วเราก็แค่แทนค่าไปนะคะ วิธีทำค่ะ เริ่มต้นนักเรียนจะต้องกำหนดตัวแปรก่อนนะคะ ก็ครูก็จะให้นะคะ x แทนสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือ ราคาหนังสือ 11 เล่มนะคะ ซึ่งเราก็จะแทนค่าเข้าไปนะคะ ก็จะได้ว่าจากสัดส่วนนี้ค่ะแทนค่าเข้าไปค่ะ ก็จะเป็น x ส่วนด้วย 11 เท่ากับราคาหนังสือ 4 เล่มโจทย์ให้มาว่าหนังสือ 4 เล่มราคา 356 บาท เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 356 ส่วน 4 ค่ะ เพราะฉะนั้น x ค่ะจะเท่ากับ 356 ส่วน 4 คูณกับ 11 ซึ่งพอเราคำนวณนะคะคำตอบก็จะได้เป็น 979 บาทค่ะ ก็ตอบได้เลยค่ะว่า ดังนั้น หนังสือ 11 เล่ม ราคา 979 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประเภทที่ 2 ของสัดส่วนก็คือสัดส่วนผกผันค่ะ คือสัดส่วนที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงค่าปริมาณ 2 ปริมาณในทางตรงกันข้ามนะคะ เช่น มานะมีข้าวสารอยู่จำนวนหนึ่งไว้สำหรับหุงให้คนงานกิน โดยคนงานแต่ละคนกินข้าวในปริมาณที่เท่ากัน หุงข้าวจำนวนนี้ให้คน 28 คนกินจะกินได้นาน 36 วัน ถ้าหุงให้คนงาน 42 คนกินจะกินได้นานกี่วัน อันนี้นะคะเป็นการเพิ่มปริมาณคนเข้าไปนะคะ แต่วันที่ได้ในการกินเนี่ยค่ะกลับลดลง ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าสัดส่วนผกผัน ซึ่งเราสามารถเขียนสัดส่วนได้ดังนี้ค่ะ ข้อมูลด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเดียวกันก็คือจำนวนวันที่คนงานกินข้าวได้นะคะ พูดถึงวัน ส่วนด้านล่างนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องเดียวกันก็คือจำนวนคนงานนะคะที่กินข้าวได้ แต่สิ่งที่ต่างจากสัดส่วนตรงก็คือ ปกติด้านซ้ายด้านขวาจะต้องเป็นข้อมูลชุดเดียวกันใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะข้อมูลด้านบนเป็นของ 42 คนกินข้าว แต่ด้านล่างกลับเป็นของ 28 คนกินค่ะ ในขณะที่ด้านขวานะคะ ข้างบนเป็น 28 คน ด้านล่างเป็นของ 42 คน ก็คือเอาง่ายๆนักเรียนแค่ไขว้ข้อมูลกันนะคะ สลับกันซ้ายขวาแค่นั้นเองนะคะมาช่วยกันคำนวณค่ะ วิธีทำเหมือนเดิมนะคะ ให้กำหนดตัวแปรเป็นสิ่งที่เราอยากทราบนะคะ ก็ให้ x แทนจำนวนวัน ที่คนงาน 42 คนกินข้าว ก็แทนค่าไปค่ะ จะได้ว่าจากสัดส่วนนี้นะคะ แทนค่าตัวแปรต่างๆ หรือค่าที่เราทราบลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น x ส่วนด้วย 28 เท่ากับจำนวนวันที่คนงาน 28 คนกินข้าว เขากินได้ทั้งหมด 36 วันใส่ไปค่ะ ส่วนด้วย 42 เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 36 ส่วน 42 คูณ 28 ค่ะ คำตอบ x ของเราจะเท่ากับ 24 ค่ะ สรุปค่ะว่าดังนั้น คนงาน 42 คน กินข้าวได้ 24 วันค่ะ